เศษเหล็กเหลือใช้นำไปทำอะไรได้บ้าง เศษเหล็กถือเป็นสิ่งที่นำมารีไซเคิลมากที่สุดในโลก โดยเกิดจากกระบวนการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรม ที่ชำรุด เสียหาย เสื่อมสภาพ หรือหมดอายุการใช้งาน โดยเศษเหล็กที่พบได้มากที่สุดได้แก่ เศษเหล็กจากโรงงานอุตสาหกรรม เศษเหล็กจากสินค้าหมดอายุ และเศษเหล็กจากโรงหลอม ซึ่งเศษเหล็กเหล่านี้สามารถนำกลับมารีไซเคิลใหม่ได้ นอกจากจะช่วยลดปริมาณขยะในโลกแล้ว ยังลดการเกิดมลพิษ และส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย แล้วเศษเหล็กเหลือใช้สามารถไปทำอะไรได้บ้าง นำไปทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ เศษเหล็กเหลือใช้ประเภทต่างๆ สามารถนำไปสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถใช้งานได้จริง อาทิเช่น โต๊ะ เก้าอี้ โคมไฟ กรอบรูป หุ่นยนต์ตัวจิ๋ว หรือแม้แต่งานศิลปะ นำไปสร้างรายได้ เศษเหล็กพวกนี้ยังสามารถก่อให้เกิดรายได้ โดยการนำเศษเหล็กชิ้นเล็กๆ ที่ไม่ใช้แล้ว นำมาแปรรูป กลายเป็นสิ่งของประเภทอื่นที่สามารถขายได้ หรือคัดเลือกเศษเหล็กสภาพดี ซึ่งเป็นวิธีลดต้นทุนสำหรับผู้รับเหมา อีกทั้งยังสามารถลดต้นทุนการซื้อวัสดุก่อสร้าง ทำให้ได้กำไรจากงานนั้นๆเพิ่มด้วย นำไปหล่อหลอมเป็นเหล็กประเภทอื่น คือการรีไซเคิลจากเศษเหล็กให้กลับเป็นเหล็กที่สามารถใช้ได้อีกครั้ง เช่น เหล็กฉาก เหล็กกล่องเหลี่ยม เหล็กแบน วิธีนี้จะทำให้เศษเหล็กไม่โดนทิ้งไปอย่างสูญเปล่า จะเห็นว่าเศษเหล็กแต่ละประเภทนั้นเป็นเศษเหล็กที่พบเห็นได้ทั่วไป ล้วนแต่สามารถนำมารีไซเคิลทำให้เกิดประโยชน์และเพิ่มมูลค่าได้ทั้งสิ้น ที่บริษัท เหล็กหน่ำเซ้ง จำกัด เรารับซื้อเหล็กและโลหะทุกชนิดทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเกรด A ขี้กลึง เหล็กบาง เหล็กหนาพิเศษ เหล็กเกรด B เหล็กโครงหลังคา เหล็กปั๊ม หรือเหล็กเหลือใช้ อีกทั้งยังรับรื้อถอนอาคาร โรงงาน ให้บริการที่เป็นกันเอง ด้วยทีมงานมืออาชีพ ซื่อตรงยุติธรรม รวดเร็ว จ่ายเร็ว ตรงเวลา